เรามองว่าโอเค ตอนนี้มันถึงจุดที่เราก็ต้องกลับมาดูว่าโอเคเศรษฐกิจมันฟื้นหรือเปล่า คือเฟดเขาก็สัญญาณมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมว่ามุมมองของการขึ้นลดดอกเบี้ยนี่เป็นยังไงบ้าง ถ้าดอกเบี้ยมีแนวโน้มจะขาขึ้นนะแบบนี้นะผม คืออย่างแรกคือเราต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อไหม หุ้นเนี่ยจะถูก impact มากน้อยแค่ไหน เทรนด์การบริโภคหรือเทรนด์การสื่อสารทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย สิ่งที่ 2020 แล้วก็ pandemic เนี่ยคือเขาบังคับแล้วก็เปลี่ยนเทรนด์แล้วก็เปลี่ยนวิธีการบริโภคสำหรับทุกคนเลย เรากำลังจะ take profit จากหุ้นที่ perform ดี
ถ้าพูดถึงเรื่องของความท้าทายเนี่ยนักลงทุนจะนึกถึงเป็นอย่างแรกๆอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องของนโยบายทางการเงินของเฟดเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อหลังจากล่าสุดเนี่ยตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาดีด้วยนะคะ
อืม
ดีกว่าตลาดคาดการณ์อีกนะคะก็เลยทำให้มีคนมองว่าเอ๊ะมันจะทำให้เฟดเนี่ยลดการอัดฉีดสภาพคล่องได้เร็วกว่าที่กำหนดหรือเปล่าหรือว่าแม้กระทั่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเรายังเห็นมุมมองเหมือนเดิมไหมตรงนี้คุณเอนิสมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับ อืมครับคือเดี๋ยวอาจจะต้องย้อนกลับไปดู 2020 ก่อนนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามาดูมาตรการของเฟดรอบนี้เนี่ยคือจริงๆมันไม่ได้เป็นมาตรการใหม่เลยนะครับผมเป็นมาตรการจาก 2008 2009 ตอนมันเกิดวิกฤต financial crisis รอบที่แล้ว คือ playbook เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
ค่ะ
scale นี่คนละเรื่องเลยนะครับผมก็เหมือนการลงทุนใน infra หรือการลงทุนในพวก stimulus มากมากขึ้นที่อเมริกาเนี่ยคือเขาก็ลงทุนแล้วก็อัดฉีดเงินเข้าไปในเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็มีการลดดอกเบี้ยเร็ว <laughs> นะครับผมเร็วมากเลยจนถึงศูนย์นะครับผม
เร็วมากจริงๆใช่
เลยเรามองว่าโอเค ตอนนี้มันถึงจุดที่เราก็ต้องกลับมาดูว่าโอเคเศรษฐกิจมันฟื้นหรือเปล่า เพราะนี่มันเป็นตัวแบบ indicator ตัวหลักเลยนะครับผมว่าถ้าเศรษฐกิจของอเมริกาฟื้นเนี่ย ในอนาคตเฟดเขาก็ต้องมีการลดดอกมันก็ต้องมีการเพิ่มดอกเบี้ย และก็ลดกระแสของเงินที่อยู่ในเศรษฐกิจใช่ไหมครับผมเพราะว่าอย่าลืม เฟดเนี่ยเขาอัดฉีดเงินในเศรษฐกิจเยอะมากในเป็นหลายล้านล้านเหรียญนะครับผมเลยมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรที่จะลด balance sheet ของเฟดลงมานะครับผมเลยมุมมองของเราตอนนี้นะผมคือเรามองว่าโอเคคือเฟดเขาก็สัญญาณมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมว่ามุมมองของการขึ้นลดดอกเบี้ยนี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งนี่มันจะเป็น key หลักๆที่แตกต่างจาก 2013 คือเขาแบบ over communicate มาเป็นปีแล้วนะครับผมเลยสำหรับเราเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างรอบนี้คือ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ยคือทุกอย่างมัน price in ในตลาดแล้ว ในรอบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้
ค่ะ
กังวลขนาดนั้นนะครับผมว่าตลาดจะมีการ correct หรือตลาดมันจะมีการ panic แรงเท่า 2013 ตอนที่เขามี taper tantrum รอบแรก เลยตอนนี้เราก็มองว่าโอเคเขาน่าจะมี tapering ปลายปีนี้ต้นปีหน้านะครับผมและดอกเบี้ยน่าจะขึ้นปลายปี 2022 แต่แล้วก็ต้น 2023 นะครับผมซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย in line แต่จากทางเฟดที่เขา communicate นะครับผมเพราะว่าอะไรคือเฟดเขาบอกแล้วนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรมั่ง
ค่ะ
คำถามต่อมาก็คือ ถ้าดอกเบี้ยมีแนวโน้มจะขาขึ้นนะแบบนี้นะครับผมคืออย่างแรกคือเราต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อไหมนะครับผมคือ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเราไม่ได้มีเงินเฟ้อในตลาดเลยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อนิดนึงเนี่ยโอเคนะครับผมเยอะๆนี่ไม่ค่อยดี <laughs> แต่ถ้านิดนึงเนี่ยมันแบบ
เขาก็บอกว่าเขายังจัดการได้ด้วยเฟดอ่ะ
ยังจัดการได้ด้วยแล้วก็จริงๆเขาต้องการให้เงินเฟ้อมันขึ้นมาอีกนิดอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะไม่งั้นเราก็จะอาจจะเกิดสถานการณ์เหมือนญี่ปุ่นก็ได้นะครับผมเลย
ค่ะ
inflation แบบสัก 2%เนี่ยโอเคนะครับผมแต่เรายังไม่ถึง 2%เลยนะครับผมใน 10 ปีที่ผ่านมาไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำนะครับผมเลยเรามองว่าตอนนี้คือเฟดเขาโอเคที่จะให้ดอกเบี้ยมันขึ้นที่ให้เงินเฟ้อเนี่ย ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมเลยเขาโอเคเขา comfort เขาบอกแล้วเราแล้วว่าเขาต้องการตัวนี้นะครับผม เลยเรื่องเงินเฟ้อไม่ค่อยกังวล แล้วก็ถ้าเราลงทุนในหุ้นล่ะนี่สำคัญสุดเลยว่าโอเคถ้ากังวลเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยจะขาขึ้นเนี่ย หุ้นเนี่ยจะถูก impact มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือต้องถามก่อนว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มขาขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวอยู่ นะครับผมถ้าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวอยู่เนี่ยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยดีสำหรับหุ้นเลยนะครับผมเลยถ้าเราย้อนกลับไปในช่วง 2013 ตอนที่ผมพูดถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์เรื่อง taper tantrum ใช่ไหมครับ แปลว่าแล้วถ้าเกิดเราดูผลตอบแทนของหุ้นในอเมริกา 3-4 ปีหลังจากนั้นนะครับผมนี่หลังจากที่อเมริกาเขาประกาศขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเป็นบวกมา 3-4 ปีติดกันเลย นะครับผมเลยสำหรับพวกเรานะครับผมคือถ้าเรามาดูว่า เหตุผลว่าทำไมดอกเบี้ยขึ้น คือเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว นี่เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีมากสำหรับการลงทุนในหุ้นอเมริกา ตอนนี้คือถ้าเราสังเกตได้เนี่ยคือ ประมาณสัก 2-2.5%อัตราดอกเบี้ยที่อเมริกานะครับผมมันยังอยู่ในช่วงอัตราที่เราค่อนข้างมีcomfort ถึงระดับหนึ่งแต่พอที่เราเกิน 2.5 แล้วก็ใกล้ที่จะถึง 3%เนี่ยคือนี่เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในจุดที่อาจจะต้องเริ่มกังวลนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเกิน 3%เนี่ย หลายแบบคือ cost ในการชำระหนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมหรือไม่ว่ามันจะเป็นพวกบริษัท high yield นะครับผมตอนนี้หรือดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายคืนให้ผู้ถือพันธบัตรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับผมเลยประมาณสัก 2.5 ถึง 3%นะครับผมนี่เป็นจุดที่เราอาจจะต้องจับตามองขึ้นนิดนึงไม่ได้การันตีว่าถึงจุดนี้ปุ๊บตลาดจะลงนะครับผมคือมีหลายเหตุการณ์มากที่ตลาดยังสามารถ perform ได้นะครับผมแต่ถึงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาดูแล้วอาจจะต้องจับตามองนิดนึงว่า มีปัจจัยอะไรมั่งปัจจัยอื่นที่เราอาจจะต้องมองดูนะตอนนั้น แล้วก็วิธีที่เราต้องปรับพอร์ตเนี่ยจะเป็นยังไงมั่งนะครับคือถ้าเรามาดู 2% 2.5%นะครับผมของอเมริกาเนี่ยณปัจจุบันเราอยู่ที่ 0%นะครับผมเลยถามว่ายังได้อีกไหม <laughs> นะครับผมตลาดหุ้นยังสามารถ perform ได้อีกไหมคือถามสำหรับผมเนี่ยเรายังมี runway ค่อนข้างเยอะ
พูดถึงเรื่องของการปรับน้ำหนักการลงทุนเองนะคะ ทีมผู้จัดการกองทุนเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้าง มีการปรับพอร์ตยังไงให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตลาดสหรัฐอะค่ะ
ครับก็จริงๆ ตอนนี้กลยุทธ์ของเราเป็นคือผมเรียกว่าเป็นบาร์เบลละกันนะครับผมด้านหนึ่งนะครับผมเราก็ยังมีสัดส่วนของพอร์ตที่เรากำลังจะถือหุ้นที่จะ benefit จากการ reopening ของเศรษฐกิจ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอเมริกานะครับผมไม่ว่าจะเป็น เรื่องวัคซีนก็ได้ หรือการ healthcare หรือการลงทุนใน financial หรือการลงทุนในการท่องเที่ยวนะครับผมคือพวกธีม reopening แบบบรรดาทั้งหมดที่เราค่อนข้างชอบอยู่ที่เป็นค่อนข้างฮิต นะตอนนี้นะครับผมแต่ธีมนึงที่เราก็ยังถือในพอร์ตซึ่งมันเป็นธีมที่เราชอบที่มันเป็น long term growth นะครับผมก็จะเป็นธีมเรื่องenergy เรื่อง solar เรื่อง EV เรื่องแบบ e-payment นะครับผมเรื่อง automation นะครับผมนี่ก็ยังเป็นธีมที่เราค่อนข้างชอบอยู่ เลยตอนนี้คือกลยุทธ์ของเราคือ maintain ทั้ง 2 ตัวในพอร์ตตอนนี้นะครับแต่ถ้าเราลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ดูว่าจริงๆ สิ่งที่เราชอบในพอร์ตของเราในเชิงของธีมตอนนี้นะครับผมคือผมสามารถ identify 4ธีมหลักตอนนี้นะครับผม ธีมแรกนะครับผมคือ เรากำลังจะ take profit <laughs> จากหุ้นที่ perform ดีนะครับผมเพราะเหมือนที่ผมได้เรียนเมื่อกี้คือ บริษัทที่อเมริกาเนี่ยมีบางตัวที่ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับผมยกตัวอย่างเหมือน Apple เหมือน Microsoft ณตอนนี้เนี่ยเป็น underweight อันดับที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตของเราณตอนนี้เลย แต่สำหรับพวกเราเนี่ยคือเราถือหุ้นแบบนี้ หุ้นตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผมในพอร์ตมาเกือบจะ10ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับผมเราทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมไม่ใช่ว่าเราขายทิ้งหมดเลยนะครับผมแต่เราแค่ปรับสัดส่วนลดลงในพอร์ตเพราะว่าเรามองว่า ยังไงก็ตามอ่ะต้องถือในพอร์ตอยู่แล้วเพราะว่าในช่วง long term growth เนี่ย ไอ้พวก name พวกนี้ก็ยังสามารถ perform ได้ แต่สำหรับเรานะตอนนี้เนี่ยคือเรามองว่าโอกาสของ growth หรือโอกาสที่หุ้นอื่นๆ ที่จะสามารถ perform ได้ค่อนข้างดี หรือเราพยายามหาแบบ the next Amazon นะครับผมยังอยู่ใน area อื่นๆธีมที่2นะครับผมคือเป็นอะไรที่เราค่อนข้างชอบนิดนึงก็คือเป็น digital advertising นะครับผมเพราะเหมือนที่เราค่อนข้างรู้กันทุกคนก็คือเราก็ work กัน from home มาสักพักหนึ่งแล้ว สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ unique ก็คือ เทรนด์การบริโภคหรือเทรนด์การ สื่อสารทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมคือคนที่อาจจะเป็นแบบ generation millennial หรือ Gen Z อะไรประมาณนี้คือค่อนข้างคุ้นเคยเรื่อง digital advertising แล้ว แต่ generation อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยขนาดนั้น สิ่งที่ 2020 แล้วก็ pandemic เนี่ยคือเขาบังคับแล้วก็เปลี่ยนเทรนด์แล้วก็เปลี่ยนวิธีการบริโภคสำหรับทุกคนเลย ถ้าเรามาดูประเทศอื่นๆ ที่ได้ reopening แล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือบางประเทศในไต้หวันเกาหลีตอนที่เขาออกมาแล้วก็เปิดเศรษฐกิจตอนแรกใช่ไหมครับเทรนด์การบริโภคที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับผมคือเรามองว่าเทรนด์เราเนี่ยมันเป็น shift แบบถาวรเลย วิธีที่เรากำลังจะลงทุนตอนนี้ที่จะ benefit จากธีมนี้นะผมคือเรากำลังจะดูว่าบริษัทอื่นๆ ที่สามารถทำการโฆษณาในพวกแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับผมจะมีใครมั่ง แล้วก็ใครจะ benefit มากที่สุด หนึ่งในบริษัทที่เราค่อนข้างชอบตอนนี้ก็คือ Snapchat เขาสามารถ benefit ได้เพราะว่า penetration ค่อนข้างสูงนะ user base ค่อนข้างแบบ engagement ค่อนข้างสูงพอสมควรนะผมแล้วถ้าเกิดและจริงๆ ถ้าดู performance ของ Snapchat เนี่ยเป็น contributor แบบอันดับหนึ่งของเราเดือนที่แล้วนะครับผมเลยเรามองว่าธีมคล้ายๆ Snapchat นะครับผมหรือ Twitter หรือ Pinterest นะครับผมพวก social media platform แต่จริงๆ มันจะเป็น advertising play นะครับผมคือนี่เป็นธีมหนึ่งที่เราค่อนข้างชอบ อีกธีมหนึ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือ financial ด้านหนึ่งเราจะมีพวกบริษัทเหมือนพวก Morgan Stanley Charles Schwab ที่เป็นแบบ old school financial ผมเรียกชื่อประมาณนี้นะเป็นแบบเป็นพวก classic financial นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ายกตัวอย่าง Morgan Stanley นะครับผม ดอกเบี้ยขาขึ้น margin ขึ้นกำไรขึ้น ราคาหุ้นขึ้น คลาสสิกนะครับผม
ครบ
<laughs> ครบ <laughs> แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มี PayPal กับ Square ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นพวก e-payment online payment นะครับผม ซึ่ง จริงๆเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยคือมันค่อนข้างครบวงจรพอสมควรนะครับผม คือด้านหนึ่งเราก็มีธีมที่เป็น reopening ดอกเบี้ยที่เราเพิ่งพูดกันมาตลอดเนี่ยเทรนขาขึ้นโอเคนะซื้อ financial เลย benefit ตรงๆ แต่ธีมก็คือมันจะเป็น shift ของการบริโภค shift ของการใช้จ่าย shift ของการ payment ซึ่งไม่กลับไปในโลกก่อน 2020 อีกแล้วนะครับผมซึ่ง PayPal กับ Square ก็จะ benefit เต็มที่ financial เนี่ยมันเป็นตัวอย่างแบบชัดเจนเลยนะครับผมที่จะ indicate ว่าวิธีที่เราทำ barbell ตอนนี้เป็นยังไงมั่ง และตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นพวก บริษัทที่ใช้เทคโนโลยีนะครับผมในการเติบโตมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่าง ง่ายสุดก็คือบริษัทชื่อ Zillow นะครับผม Zillow เป็นบริษัทที่ ทำการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่อเมริกานะครับผมทุกอย่างผ่านออนไลน์หมดเลย ไม่ว่าจะเซ็นสัญญากัน ไม่ว่าจะใช้จ่าย ไม่ว่าจะกู้เงิน ไม่ว่าจะทุกอย่างนะครับผมมันจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถซื้อขายบ้านนะครับผม เลยตอนนี้คือ adoption ของ Zillow เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงจุดที่นะตอนนี้ที่คนที่อเมริกาตอนเขาจะซื้อบ้านเนี่ยเขาเดินผ่านบ้านตัวนี้เฮ้ย you Zillow บ้านนี้อย่างเขาใช้คำว่า Zillow นะครับผมเป็น verb แทน Google แล้ว
ค่ะ
นะครับผม
อ่า
เลยเนี่ยเป็นวิธีที่เราพยายามหาแบบ winners of the future นะพวกบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีในการโตและก็ adopt ในอนาคต
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณเอนิสมากเลยนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันครบถ้วนเลยนะคะ เกี่ยวกับโอกาสการลงทุนในตลาดสหรัฐนะคะสำหรับลงทุนเองนะคะที่สนใจจะลงทุนในสหรัฐนะคะ กองทุนบัวหลวงก็ออกกองทุนเปิดบัวหลวง US Alpha หรือว่า BUS Alpha นะคะ ซึ่งก็ลงทุนในกองทุนหลัก JP Morgan Fund US Growth Fund นะคะ โดยจะเปิด IPO ค่ะ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะสำหรับลูกค้าของกองทุนบัวหลวงเองนะคะ ที่มีบัญชีกองทุนกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดบัญชีออนไลน์ก็สามารถทำได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวงนะคะ ธนาคารกรุงเทพรวมไปถึงผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ